สวัสดีครับเลี้ยงจะพาพี่น้องมาหลู มาชมบรรยากาศในทุ่งนาที่เขาปลูกผักไว้นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องว่า จะมีอะไรบ้างครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นยอดหมากบวบครับพี่น้องยอดบวบเขาก็จะปลูกไว้แบบนี้นะครับพี่น้องนี่เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น ในทุ่งนานะคะพี่น้องในในนาเขาจะปลูกไว้ในนาเป็นแบบนี้นะครับ ที่บ้านก็จะเรียกผักน้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง เขาก็ปลูกกินบ้างขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเขาไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ฉีดยานะครับพี่น้องปลูกตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับนี่ก็ นู่นก็ลูกชายลูกชายกับหลานหลานชายครับพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผักน้อยนะครับพี่น้องที่เมืองไทยก็จะเป็นยอดหมากบวบครับพี่น้อง ยอดบวบ นี่ครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะครับพี่น้อง กะหล่ำปีทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เยอะมากอันนี้ก็ปลูกกิน เป็นญาติกันอะไรเงี้ยก็แบ่งกันกินอะไรเงี้ยพี่น้องถ้ามันเหลือก็ถ้าพี่น้องจะซื้อก็ขายอยู่อะไรเงี้ยพี่น้องแต่ว่าไม่ได้แบบปลูกขายเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะปลูกกิน กินกินขายขายอะไรเงี้ยพี่น้อง นี่พี่น้องเขาก็จะปลูกตะติดกับแม่น้ำใหญ่แบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่ที่บ้านแรงนะครับพี่น้องที่บ้านแรงเขาไม่มี อะไรนะไม่มีแม่น้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนู่นผักนู้นก็มีนะพี่น้องโซนผัก กะหล่ำปีเยอะแยะ แล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็มันจะมี นี่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นต้นมะเขือรี่นะคะพี่น้อง ที่บ้านเลี้ยงก็จะเรียกผักกาดหมอกอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่พี่น้องมีหมามาเลย อันนี้ก็ไม่ได้ไกลบ้านพี่น้องอยู่อยู่ติดกับหมู่บ้าน
ที่ไหน
อันนี้ก็ยอดหมักบวบ ถ้าภาพฉันขอโทษนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับพี่น้อง
เขือ
มะเขือ
นี่ มาเลย
เขาก็จะปลูกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยพี่น้องปลูกกินปลูกขายอะไรฮะ เออเออกลับมาเอาไถตั้งไหนกัน นี่พี่น้องอันนี้ก็มะเขือ แต่ เขาเพิ่งปลูกนะครับเพิ่งปลูกพี่น้องยังไม่ใหญ่ แล้วก็จะมีพริกอะไรเงี้ยพี่น้องนี่ พริก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยอดหมากบวบเหมือนกันครับพี่น้อง แล้วก็เขาก็จะปลูกผักทองด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ผักทอง มีหลายอย่างพี่น้องผัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับพี่น้อง จะเป็นมะเขือเทศครับ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นยอดหมากบวบเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ออกยอดนะคะพี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตานะคะพี่น้องเนี่ย ถั่วลันเตาก็ออกหลอกออก เม็ดแล้วนะครับพี่น้อง อันนู้นก็จะเป็นกระท่อมคนเฝ้าสวนนะคะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็น จะเป็นมือแบบโถแขกนะคะพี่น้อง แต่ว่าไม่ อันนี้เขาก็จะเป็นปลูกแบบขายแบบเม็ดนะคะพี่น้อง ไม่ได้ขายแบบฝักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศลีหลีพี่น้อง ร้อนก็ไม่ร้อน หนาวก็ไม่หนาวช่วงนี้ เข้าเดือนมีนามานี้ก็กำลังหลีนะครับ ช่วงเดือนกุมภานี้หนาวสุดยอดเลยนะคะพี่น้อง นี่มะเขือเทศก็จะปลูกกิน พอกินพออยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง อยู่อย่างพอเพียงกันพี่น้องที่บ้านแรงเขาก็ จะไม่ จะไม่ค่อยได้ซื้อนะคะพี่น้องถ้าแบบผักอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่พี่น้องกะหล่ำปี กะหล่ำปีก็มีหลายที่พี่น้องเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแต่กะหล่ำปีทั้งนั้นครับพี่น้อง สวยมากครับพี่น้อง อย่าเฮ็ดนานกดตัวอ่ะนี่พี่น้องนี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะพี่น้อง ผักชีก็ออกหลอกหมดแล้วนะคะพี่น้องนั่น ต้นหอมผักชีนู่นไปถึงนู่นเลยนะคะพี่น้อง มาอยู่ที่บ้านก็จะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเท่าไหร่นะคะพี่น้อง แต่ว่าที่บ้านแรงจะ เน็ตอะไรอย่างเงี้ยจะไม่หลีนะคะพี่น้อง แรงก็ต้องไปลงแบบ อืมไกลนิดนึงพี่น้องลง คลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ไกลนิดนึง ก็มาอยู่ที่บ้านก็จะเป็น เสียเงินแบบค่าน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องแต่ว่า มันก็ แบบนี้แหละพี่น้องเรื่องกินเรื่องอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นคนบ้านนอกอะไรเงี้ยก็อยู่แบบบ้านนอกอยู่แบบอย่างพอเพียงธรรมชาติอะไรเงี้ยพี่น้อง ออกหลอกหมด นี่พี่น้องปลอดสารพิษนะครับพี่น้องไม่ได้ฉีดยานะครับเขาปลูกตามธรรมชาติพี่น้อง นี่ครับนี่ก็เขาจะเขาก็จะไปกินแล้วบ้างนะครับพี่น้อง อืม สวนผักเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แบบนี้มีความสุขมากพี่น้องอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่พี่น้องมะเขือเทศ นี่ครับแม่น้ำก็จะกว้างแบบนี้นะครับพี่น้อง เขาก็จะ หาหอยหาปลากันนะครับพี่น้องแต่ว่าแรงหาไม่เป็นครับพี่น้องแล้วก็แรงว่ายน้ำไม่เป็นด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ธรรมชาติพี่น้อง ช่วงเช้าก็จะมีหมอก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นก็พูดไม่เปลี่ยนเหมือนกันครับพี่น้อง นาก็จะติดกับแม่น้ำครับพี่น้อง เขาก็จะปลูกผักกินอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะ อืม เอาวดขึ้นออกโกนคือ นี่ครับพี่น้อง ก็สำหรับ สวนผักเล็กๆน้อยๆพาพี่น้องชมสวนผักเล็กๆน้อยๆก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับไปแล้วครับ